ทุกคนก็คงจะเป็นเหมือนกันใช่ไหมครับ ว่าทำคลิปแล้วไม่มีใครดู ผมก็เป็น ทำคลิปลง YouTube ทิ้งไว้เป็นปี แต่ไม่มีใครเข้าไปดู แต่ผมก็ยังทำคลิปทุกวัน แล้วดูผลงานตัวเอง วนอยู่อย่างนั้น ซ้ำแล้ว ซ้ำอีก ทุกๆ ยอดวิวใน YouTube 90%ผมเป็นคนดูมันเองแทบทั้งหมด แต่รู้ไหมครับว่า ผมได้อะไรจากการดูคลิปของตัวเองคนเดียว ข้อที่ 1 จุดเริ่มต้นของเราทุกคนนั้น เริ่มจากศูนย์ ใครจะบอกว่าต้นทุนของเราไม่เท่ากัน แต่ผมเชื่ออย่างมั่นคงเป็นที่สุดว่า YouTube นั้นมีคลิปแรกของตัวเอง ทุกคนที่ดังใน YouTube ก็ล้วนแต่มีคลิปแรกเท่านั้น มันต่างกันตรงไหนครับ ทุกคนมีโอกาสเริ่มต้นเท่ากันหมดทั้งโลก หากเพียงแต่เราแค่เริ่มมัน ผมเริ่มจากไม่มีใครฟัง ไม่มีใครสนใจ แต่ผมยังทำคลิปต่อไป เพราะผมอยากให้ตัวเองเชื่อก่อนว่า ผมทำได้ ข้อที่ 2 แค่หนึ่งวิวก็สร้างแบรนด์ได้แล้ว ผมเชื่อว่าทุกแบรนด์ไม่ได้เติบโตจากไวรัลที่แค่คืนเดียวก็ดัง แต่มันดังเพราะเขาไม่เลิกไป ก่อนหน้านั้นต่างหาก ทุกคนยังคงทำต่อไป แม้ว่าไม่มีใครดูพวกเขา แม้ว่าจะเหนื่อย แม้ว่าจะท้อ แม้ว่าจะหมดกำลังใจ และอยากจะเลิกเลิกไป เพราะไม่มีใครดู แต่รู้ไหมทำไมข้างหลังพวกเขายังมีภาระอยู่อีกมาก ถ้าเลิก ถ้าท้อ ถ้าเหนื่อย ใครจะเป็นคนทำ มันตอบไม่ได้ไงครับ มันหาคนอื่นมาตอบคำถามนี้ไม่ได้เลยจริงๆ ทีนี้จะขอถามสักคำว่า ถ้าไม่มีคนดู คุณจะยังทำคลิปต่อไปไหม รู้ไหมว่าทุกครั้งที่ผมดูคลิปของตัวเอง ผมไม่เห็นยอดวิว ผมเห็นพัฒนาการ ข้อ 3 นะครับ เสียงของคนที่ยังไม่ดัง วันนี้อาจมีคนดูแค่คนเดียว แต่พรุ่งนี้อาจมีคนดูเพราะคุณคือตัวจริง ใช่ คนที่ยังไม่ดังนี่แหละ คือคนที่โลกต้องการ เพราะมันเรียว มันสด มันแตกต่าง และมันไม่เหมือนใคร ถึงมันจะดูโก๊ะโก๊ะเขินเขิน พูดผิดพูดถูก ตะกุกตะกัง และเป็นคลิปที่น่าอายที่สุด แต่คุณเชื่อไหมว่า มันจะพัฒนาให้ดีขึ้นได้ในคลิปต่อๆไป คลิปในวันที่มันยังไม่ดังนั้นแหละ คือของขวัญที่มีคุณค่าที่สุดในโลก ที่คุณทำให้ตัวเอง และเชื่อเถอะว่าคุณจะขอบคุณตัวเอง ที่คุณได้เริ่มมัน ข้อที่ 5 แล้วครับ จากสายตาหนึ่งคู่ สู่ความไว้วางใจ ทุกวิวที่ผู้ติดตามของเราเขาดู พวกเขาพิสูจน์แล้วว่า พวกเขาจะสามารถไว้วางใจคุณได้สักแค่ไหน ถ้าคุณเรียว ถ้าคุณจริง และคุณคือตัวตนของคนที่ทำสิ่งนี้จริง ๆ แล้วพวกเขายังพยายามดูคลิป และทำความเข้าใจสิ่งที่คุณพยายามจะบอกมากพอ ก็แปลว่าพวกเขาเริ่มรู้จักคุณ และเชื่อได้เลยว่า พวกเขาเชื่อมั่นคุณได้ประมาณหนึ่ง และถ้าคุณยังทำสิ่งนั้นต่อไปโดยไม่หยุด ผู้ติดตามของคุณเขาก็เชื่อใจว่าคุณคือของจริง ผมเริ่มจากดูคนเดียว แต่วันนี้ผมรู้แล้วว่า คนแรกที่ต้องเชื่อในแบรนด์คือตัวเราเอง จบไปอีกหนึ่งคลิปแล้วครับ ผมพยายามทำสิ่งนี้ทุกวัน แม้ว่ามันจะไม่มีใครดูเลยก็ตาม แต่สิ่งที่ผมได้รู้คือ ผมได้ทำมันแล้ว แล้วผมก็รักมันซะแล้วสิ เชื่อเถอะครับว่าสักวันหนึ่ง เมื่อผมกลับมานั่งฟังคลิปนี้อีกเมื่อไหร่ก็ตาม ผมจะขอบคุณตัวเองที่ทำคลิปนี้ ขอบคุณที่แชร์เรื่องราวดีๆ เหล่านี้ให้คนที่คุณรักฟัง เพราะพวกเขาจะได้รับสิ่งดีๆ เป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งใด เท่าที่จะหามาได้นั่นก็คือ ความมั่นใจในตัวเอง สวัสดีครับ